สวัสดีครับ พบกับร้าน เวสท์การ์เม้นท์ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายว่างาน DFT คืออะไร และมีขั้นตอนการผลิตยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ งาน DFT นะครับก็คืองานปริ้นภาพลงบนแผ่นฟิล์มนะครับ แล้วก็นำภาพที่ปริ้นลงบนแผ่นฟิล์มเนี้ยไปติดบนเสื้อนะครับ สามารถติดได้ทุกเนื้อผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคอตตอน ผ้าโพลีเอสเตอร์ ผ้าอะไรที่สามารถรีดได้ ก็จะใช้งาน DFT ได้ทั้งหมดนะครับ และสิ่งที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือการที่เครื่องเนี่ยกำลังปริ้นงานลงบนแผ่นฟิล์มนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปรีดอยู่บนเสื้อนะครับผม และหลังจากที่เราปริ้นใส่แผ่นฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็นำมารีดลงบนเสื้อนะครับ มีขั้นตอนแบบไหนไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เรารีดติดลงบนเสื้อแล้วนะครับ เราก็จะทำการลอกแผ่นฟิล์มตัวนี้ออกนะครับ ดังที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ค่อยๆลอกออกนะครับ แล้วงานสกรีนที่อยู่บนแผ่นฟิล์ม ก็จะติดลงบนเนื้อผ้าบนตัวเสื้อแบบนี้นะครับผม ข้อดีของงาน DFT นะครับผมก็คือเราไม่ต้องเสียค่าบล็อกนะครับ เราสามารถทำได้ 10 ตัว 10 แบบ ไม่ต้องมีค่าบล็อกนะครับ แล้วก็สีก็ไม่จำกัดสีนะครับ จะมีสีมากสีน้อย หรือมีเป็นพันๆสีเป็นรูปถ่ายเป็นอะไรแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่เหมือนงานสกรีนบล็อกที่ยิ่งปริมาณสีมากก็จะต้องยิ่งใช้บล็อกมากขึ้น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ แต่งาน DFT ของเรานะครับ จะคิดค่าใช้จ่ายเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ รูปเล็กก็ราคาเบาๆ รูปใหญ่ก็ราคาสูงขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเทียบกับงานสกรีนบล็อกแล้วนะครับ ยังไงก็ประหยัดกว่าแล้วก็คุ้มค่ากว่าแน่นอนครับผม แต่ถ้าจะบอกว่ามันมีแต่ข้อดีก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ข้อเสียก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะพอรับกันได้นะครับ อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับ ก็คือการที่เวลาเราลองพื้นสีขาวด้วยเครื่องปริ้นเนี่ย แล้วปริ้นสีทับลงไปเนี่ยอาจจะมีการเหลื่อมล้ำกันระหว่างสีรองพื้นที่เป็นสีขาวกับสีที่เป็นงานจริงอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับในลักษณะนี้แต่โดยรวมแล้วยังไงงานก็ออกมาสวย perfect ถูกใจแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทีนี้เราก็รู้จักงาน DFT กันแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากผลิตเสื้อที่ทำงานจาก DFT แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ